สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนที่ 80 หัวข้อเรื่องว่า ใจของเราใหม่สดอยู่เสมอ จริงหรือ พระองค์สอนให้เราเห็นเกิดดับอยู่เสมอๆ เพื่อจะเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้น สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั้น เราจะเห็นมันเกิดและเสื่อมและดับนั้นไม่ยากเลย เช่น กระเป๋าที่ซื้อมา เดี๋ยวมันก็เสื่อม มันก็เสีย เราก็ทิ้งมันไป รถที่เราใช้มันก็เสื่อม เก่า เสีย เราก็เปลี่ยนรถคันใหม่ บ้านที่เราทาสีใหม่ อีกสัก 5 ปี 6 ปี มันก็เก่า เราก็ต้องเริ่มทาสีกันใหม่ สิ่งภายนอกกายเราเหล่านี้ เมื่อมันมีแล้ว มันก็มีการเสื่อม มีการดับไป เราก็จะทิ้งมันแล้วก็หาใหม่ เราจะไม่เกิดความกังวลกับมัน เพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกกายตัวเรา แต่ถ้าสิ่งนั้นมันอยู่ในกายเราล่ะ นั่นแหละเราต้องเริ่มคิดแล้ว และถ้าอายุคุณนี้มาถึงวัยเกษียณแล้ว คุณจะเห็นมันได้ชัดขึ้น แล้วตัวที่สร้างกรรมคือสุขทุกข์ของเรานั้น ก็มาจากอายตนะทั้ง 6 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เริ่มจากตา พอถึงวัยนี้ ตาเราเริ่มเสื่อมแน่นอน มองไม่ชัดแล้ว ต้องเริ่มใส่แว่น บางคนถึงจะต้องไปเปลี่ยนกระจกตาใหม่ 2. หู หูเริ่มตึง ฟังไม่ค่อยชัด เขาพูดอะไรมา เราจะต้องให้เขาพูดใหม่ เป็นเรื่องปกติของวัยนี้ 3. ลิ้น การรับรู้รสของเราก็จะไม่เหมือนก่อน ทานอะไรเข้าไปแล้ว ก็จะไม่รู้ว่านั้นเป็นไก่หรือเป็นหมู เพราะประสาทรับรสเรามันเสื่อมลง 4. จมูก การรับรู้กลิ่นของเราก็จะเสื่อมลงเช่นกัน บางครั้งลูกถามว่าป้าได้กลิ่นไหม เราก็จะตอบว่าไม่ได้กลิ่นเลย นี่แหละชัดๆเลย 5. กาย อันนี้ชัดเจน ดูจากใบหน้าที่เราแก่ลง ผิวหนังตามตัวก็เหี่ยวลง ไม่ต้องไปถามใครแล้ว 6. ใจ ตัวนี้สิเห็นยากมาก เพราะมันอยู่ภายในตัวเรา เรามองไม่เห็นมัน แต่รู้ว่ามันคือเรา ส่วนอายตนะทั้งห้าที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้ เราเห็นมันหมดเลยทั้งห้าตัว แล้วอายตนะทั้งห้านี้เมื่อมันรับรู้อะไรแล้ว มันก็จะส่งผลมายังทางใจทุกครั้ง ว่าสวย เพราะ อร่อย หอม นุ่ม ใจเรานั้นจะเป็นผู้รับรู้ทุกครั้ง นี่แหละมันถึงแทนตัวตนของเรา การที่ใจจะรับรู้อะไรได้ จะต้องประกอบไปด้วย 1. อายตนะใจ 2. วิญญาณ 3. ธรรมารมณ์ ดังนั้นเมื่อใจรับธรรมารมณ์หรือความรู้สึกมาแล้ว ก็ต้องส่งต่อให้วิญญาณเป็นผู้รับรู้ แล้วผู้รู้ตัวจริงก็คือสัตว์ ซึ่งสัตว์เป็นผู้ยึดวิญญาณไม่ปล่อยเลย สัตว์คิดว่าวิญญาณคือตัวมัน แต่วิญญาณมันเกิดดับตลอดเวลา ช่วงที่ดวงวิญญาณดวงนี้ดับแล้วดวงใหม่เกิดขึ้นนั้นเร็วมาก สัตว์ยึดดวงใหม่ทันทีคิดว่าเป็นดวงเดิม เพราะสัตว์คิดว่าวิญญาณคือตัวมัน นี้คือสิ่งที่ยากสุดๆที่สัตว์จะหลุดออกจากสังสารวัฏนี้ได้ ดังนั้นตัวที่รับความรู้สึกแทนตัวเรานั้นก็คือวิญญาณนั่นเอง แต่เราจะเรียกมันว่าใจตามความรู้สึกของเรา เมื่อวิญญาณมันเกิดดับตลอด ดังนั้นวิญญาณก็จะเป็นดวงใหม่ตลอด ทั้งๆที่มันเสื่อมดับเกิดเร็วมาก สัตว์ตามไม่ทันมันคิดว่าเป็นวิญญาณดวงเดิม เหมือนตัวเราที่เรามองไม่เห็นใจและไม่เห็นความเสื่อมดับของใจเลย ไม่เห็นใจมันเสื่อมแก่เลย แต่ที่แท้แล้วใจมันก็เสื่อมดับตามวิญญาณนั่นเอง เมื่อเราวิเคราะห์ได้อย่างนี้แล้ว เราก็ทราบว่าทำไมใจเราถึงใหม่สดเสมอ ก็เพราะใจเป็นดวงใหม่เสมอตามการดับเกิดของวิญญาณ เมื่อเราเข้าใจถ่องแท้เช่นนี้แล้ว เราก็จะเกิดทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องว่า ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ นั้นไม่เที่ยง มันไม่ใช่ของเรา ควรละมันเสีย ถ้าเรามีทิฏฐิหรือความเห็นเช่นนี้อยู่ในใจเสมอๆ เราก็จะก้าวข้ามปุถุชนภูมิ เป็นธรรมานุสารี เข้าสมตะนิยามระบบแห่งความถูกต้อง เข้าสู่ภูมิสัพบุรุษ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล เราจะได้เป็นโสดาบันก่อนตายแน่นอน นี้คือสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องที่จะนำเราไปสู่การหลุดพ้น จบตอนที่ 80